สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เจ้าเศรษฐีมีงานเก็บกู้รถทีมงานครับผม รถทีมงานถอย ไปลงดินครับ ที่ความ ดีว่าเป็นอย่างพี่น้อง คนว่าเป็นอย่างครับ เลยเอาเจ้าเศรษฐีขึ้นเจ้าบุญลงมา เก็บกู้รถขึ้นครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าสภาพรถเป็นแบบไหนครับเพราะว่าเขาจะได้เห็นหน้างานครับ ไปพี่น้อง ตามไปเก็บกู้น้ำกันครับ งานตักดินอยู่ดีๆกัน มาเอากันขึ้นพี่น้อง เหตุที่ไม่อยากให้เกิดครับผม นี่ก็เป็นนี่ก็เป็นดินที่เขามาลงใหญ่น้ำหมู่บ้านพี่น้อง ให้เพื่อนได้เอาเขาเฮี้ยนเขาบ้าน ปรับต่ำให้เป็นสูงปรับสูงให้สูงกว่าเก่าพี่น้อง นี่พี่น้องขยันครับครับผู้เฒ่า อืม ไปครับ น้ำดากเจ้าเศรษฐีกับเจ้าบุญลงไปครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จุดเกิดเหตุแล้ว ถอยจังใดบุแล้วถอยรถตกคูคลองครับงานปรับถนนครับ งานที่ลาดปรับถนนให้เพื่อน
เลยลานมันไปพุ่นเลย
เวลามันไปหน่อยเดี๋ยว ข้างบ้านห้างไหม ข้างบ้านในตำนานน่ะ
โอ้นางก็จอยลง
โอ้ยชอรี่เอ้ย ภาพเป็นยังไงเนาะ เนี่ยอยู่นี่เพิ่นพอกันเลยบุ อันเทมันนี่ก็บ่เป็นหยังเนี่ยนี่นะเทมันนี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
มันอาจจะประมาณสิบรถเนาะ
อืมเพิ่นพอแล้วไง เขาเขาว่าแรงขึ้นไปนี่ละเพิ่นก็เลยเอิ้นไปพุ่น
เอ๊ะเพิ่นเฮ็ดทางมาทางพี่
อืมพี่น้อง
ทางออกนี่ตัวน่ะ
โอ
ใช่ละโอ้
้ยเอียงแรงแยงอยู่พี่น้องมัน
เต็มท้องเลย ตาย จอดนี่ก็ได้
ขออนุญาตเพิ่นจอดนี่ครับ
ใช่ล่ะเพิ่นจะเอาลงใส่ ผู้เดียวเข้าทางในพุ่นติอืม
อืม
เอาเฮ็ดทางออก
ไปเบิ่งกันพี่น้อง
แค่สองรถสามรถ
สามรถ ว่าน้ำมันเครื่องแตกเอาเบิ่งแล้วบ่ ไฟจังไดชอรี่ ไฟจังได ทางก็บ่กว้างแหมน้ำมันเครื่องแตกออก
น้ำมันอย่างเนี่ย
อืม ภาพดินพี่น้อง เจ้า คุณปูครับ ขับโดยชอรี่เฮียง มือเอียงกระล่ม มือนี้บัดล่ม
กระจกข้างนั้นแตก
มันแตก
เป็นยังบ่ล่ะว่าเป็นยังบ่ล่ะ แล้วเป็นยังบ่
เออเป็นนก
คือกว้างอยู่ อะถอยจังไหนคือกว้างอยู่คือได้ลง
ฮะ
พี่เดี๋ยวน่าจะตกพี่ละมั้งนี่
นี่มันตัวตรงไว้พี่มันวันนี้หักพวงมาลัยขึ้นมาทัน มันไหลไหม
โอ้ไปหาเอาใส่หลับ ไปหาเอามาจะใส่
มากยัง
หมักม่วงไปหาหมักม่วงเพิ่น
โอ้เอาไว้เอาไว้คอยกิน
ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ ของเราอันนี้
โอ้ยพี่น้อง ยังแงงอยู่บัดนี้ เอาเจ้าเศรษฐีมากู้ครับบ่เป็นยังครับ เจ้าเศรษฐีมากู้เจ้าเศรษฐีมากู้ อ่ะทีแรกเขาเอารถมาซอยครับ เจ้าเศรษฐีก็มาฮอดหมองฮอดบอลแล้วมาเบิ่งวิธีว่าเขาจะเอาขึ้นยังแบบใดครับ นั่งลงพี่น้อง เจ้าดินออก เอาเอาดินออกก่อนพี่น้อง เอา เอาดินออกก่อนพี่น้อง เคลียร์เคลียร์ดินออกก่อนครับผม เราจะมาเบิ่งว่าจะเอาขึ้นแบบใด เออจีก็ต้องพอดีออกก่อนพี่น้อง เราจะมาเบิ่งว่าจะเอาขึ้นเหลี่ยมไหนครับ ค่อยๆโจกออก เอาใจดีออกก่อนพี่น้อง ตามคลิปต่อไปครับ